สวัสดีครับ กลับมาให้กับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนเลยนะทุกท่าน ถ้ายังไม่ได้ไปร่วมสนุกเดาว่า Trade Day สองพันยี่สิบสี่ จะอยู่ที่ไหนรีบนะ เพราะนะจากวันที่ถ่ายเนี่ยให้เดาให้ทาย เพราะเรามีของรางวัลให้ และหลังจากนั้นนะ เราจะเปิดตัวว่างานจัดที่ไหนรายละเอียดงานที่ไหน พร้อมกับจะมีการให้เริ่มให้ลงทะเบียนแล้วครับ ดูจากจำนวนคนที่กดไลค์แล้วแต่น่าจะมากันเยอะเพราะเหมือนที่บอกทุกบอกตั้งแต่แรกว่าเป็นงานที่รวมสองงานอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นจะมีแก๊งหนึ่งที่เป็นเขาของการ์ดประเภทหนึ่งและแก๊งเอารวมอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นน่าไปมากสำคัญเลยครับไปลุ้นรางวัลได้สองถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเรื่องสองเรื่องสำคัญมากเรื่องที่สามสำคัญเช่นกันฮะลิงก์ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวซุปให้น้องเขาแปะไว้ให้เหมือนทุกครั้งครับมันจะบอกว่าถ้าอยากเข้าร่วม Open Chat ของเราต้องไปที่ Open Chat อะไรอยากเข้าร่วมกลุ่มเบรกเพื่ออยากลองรู้ว่าเบรกคืออะไรเล่นเบรกยังไงให้ต้องเข้าไปที่กลุ่มไหนรวมถึงถ้าอยากจะสะสมลงทุนอะไรก็แต่ทุกลิงก์มันมีความหมายในของมันเองรวมถึงตอนนี้เหมือนที่บอกฮะว่าจากวันนี้จนถึงวันของ Trade Day มันจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยไม่ว่าเสื้อดีไซน์เราจะเป็นยังไงนึกออกไหมฮะทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นลิงก์สำคัญสำคัญจริงๆครับ วันนี้ทำอะไรใช่ไหมเป็นหนึ่งในกล่องที่ซุปชอบเปิดเปิดประจำใครที่ดูคอนเทนต์ซุปมานานจะรู้ว่านอกเหนือจากการ์ดฟุตบอลสิ่งที่เปิดบ่อยๆคืออะไรรู้ไหมครับ Star Wars ครับเปิดทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Masterwork อะไรก็แต่นี่คือรุ่น Star Wars ที่เปิดนี่คือในส่วนของ สองพันยี่สิบสี่ Topps Chrome Star Wars นะครับรายละเอียดกล่องหนึ่งมีสิบแพ็คแพ็คหนึ่งมีสิบใบอันนี้เพิ่งอ่านเมื่อกี้เลยควรจะมีหนึ่งลายเซ็นในส่วนของราคาไปไกลแล้วครับตอนนี้กล่องละ แปดพัน เก้าพัน หมื่นแล้วแต่หาซื้อที่ไหนฮะมันเริ่มที่ประมาณกล่องละ ห้าหกพัน บาทแล้วมั้งครับจำไม่ได้จริงๆแต่ว่ายังไงก็เปิดเพราะว่ามันสวยทีนี้ความคาดหวังฮะแน่นอนพวก short print insert ลายเซ็นตัวดีๆ run ต่ำๆตัวดีๆแต่สิ่งที่ได้ตามสไตล์คอนเซ็ปต์ของเพจฮะไม่เหมือนพี่กวงที่มาก่อนอันนี้ใครยังไม่เคยไปดูคลิปพี่กวงไปดูซะแกเปิดได้ของโหดตลอดข้าพเจ้ามักจะเกลือท่านดาวนะได้นักบินคนที่แปดสิบห้าลายเซ็น <laughs> ทหารคนที่สามร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยจะเป็นสิ่งที่ได้แต่จะลองดูแล้วเดี๋ยวมาให้คะแนนกันปะลุย Star Wars ครับเหมือนเดิมฮะ top load sleeve มาจากฮอบบิทไปซื้อในโซเชียลมีเดียก็ได้ครับไม่ต้องซื้อที่ซุปนะฮอบบิทเปิด Star Wars นี่สนุกสุดแล้วครับการ์ดสวยชอบขอเพียงลายเซ็นไม่ใช่นักบินคนที่สามร้อยหกสิบห้าก็จะเป็นการดีครับแต่เชื่อดิอ่ะถึงแม้เป็นอะไรอย่างนั้นขอเป็นแบบ run ต่ำด้วยปะทับห้าทับสิบวันวันอะไรอย่างเงี้ยทับยี่ห้าก็ได้ไม่เอาแบบ run สามร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้เลยไม่ลองไม่รู้มาลุยกันเถอะเราหนึ่งเซนบรีห้าโอบาน่าการ์ดสวยจังอ๋อ background ของสีมันบอกด้วยว่าเป็นฝั่งไหนเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้ background เป็นสีแดงมี background สีน้ำเงิน Fifth Brother นี่ไงเห็นป่ะ background สีจะไม่เหมือนกันแต่การ์ดสวยมากเลยอ่ะอันนี้มี <laughs> เดี๋ยวนี้มีเดบิวต์ด้วยอ่ะคืออะไรเป็นครั้งแรกที่มีการ์ดนี่เหรอ Captain Enoch เนี่ยเห็นป่ะมีป้ายเดบิวต์ด้วยว่ะเจ๋งอะเดี๋ยวนี้ Mandalorian Independent พวกนี้คือ base card หมดเลยเหรอ ซิสเลีย อันนี้เป็นแค่ refractor ดิ Gacha Swift นี่เป็นแค่ refractor ข้างหลังต้องมีเขียน refractor เนี่ยเอานี่ไงเขียน refractor ตรงนี้ เห็นไหมมันจะวิ่งวับกว่าถ้าว่าซองนี้ไม่มีร้านไม่มีอะไรมีแต่ refractor Topps Star Wars การ์ดสวยเหมือนเดิมครับ ดูที่มีอะไรไหม ไอ จี สิบเอ็ด Darth Vader นะ มัดฮอน การ์ดเจ๋งดีอะ General Hux Lando นี่แหละ Refractor อีกแล้วเหรอ อ๋อลันทับเก้าสิบเก้าแล้วเป็นภาษาอะไรเนี่ย ทำไมลันเป็นทับเก้าสิบเก้าไม่เอาดี อ๋อนี่ไง Carson Teva กับ Mandalorian อ๋อมันมีเป็นภาษาอย่างนี้ด้วย ถ้าเก้าสิบเก้าดูไม่ออกเลย เอาจริงทับเก้าสิบเก้าดูไม่ออกว่ะจากใจเลยอะแต่น้อยลันหนึ่งใบแล้วอะ แถมเป็น ใครต้องดูทับเก้าสิบเก้าลันไปแล้วหนึ่งทุกคน ให้มีอะไรข้างหลังเนี่ย die-cut อะไรสักอย่างเหรอมี die-cut อย่างนี้ด้วยเหรอ มี die-cut ด้วยอ่ะ ซินเตอร์แคสเดบูอยากได้อันเนี้ยอยากได้เซนคนเนี้ย กล้องหลังก็จะเห็นหมดเลยซุปได้อะไรมันเป็นเหมือน die-cut อะทุกคน ทับห้าเหรอ เอาเรื่อง เอาทับห้าสิบโอ้ I love you
เป็นไดครับ
เป็น die-cut The Evacuation of Hoth I love you Princess Leia Original Leia นะ ทับห้าสิบ die-cut มีราคาไหมแบบนี้ ไม่น่าจะมีราคามากนะแต่เป็น die-cut นะ I love you ทับห้าสิบ เป็น die-cut อ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูราคาทีหลังแต่สวยสวยดีอ่ะมาจาก Original Star Wars ด้วย Princess Leia Original นะนี่แหละ ลายเซ็นเหรอการ์ดสวยดี Saw Gerrera Saw นี่อยู่มาหลายภาคนะ อ๋อไม่ใช่เป็น lightsaber Saesee Tiin Jedi Insert แล้วก็ อาร์ ทู ดี ทู โอ้ย อาร์ ทู ดี ทู Refractor แล้วก็ Insert สวยดีว่ะ Insert นี้ก็สวย อาร์ ทู ดี ทู ก็สวยลายเซ็นยังไม่มานะแต่รันมาสองแล้ว นี่แหละลายเซ็นบ้างหรือ Insert อีก มันจะมี insert รุ่นหนึ่งแพงจากทุกคน Captain Rex Ray อันนี้เป็น insert Emergency Powers Rise of Palatine ทับเก้าสิบเก้า ไอ จี สิบเอ็ด ว้ารันที่สามนะ ทับเก้าสิบเก้า เท่ากับมีเก้าสิบเก้า สอง ห้าสิบหนึ่ง สวยดีนะ ไม่มีอะไรเด็ดๆเลยเหรอ ขอเด็ดๆหน่อยดิ Captain Bombardier Uncle Owen Praetorian Guard Russell แล้วก็ Refractor เป็น Marvel Andor Insert Insert ถ้าเราได้สาม Refract สอง Insert รันสามใบลายเซ็นยังไม่มา ขออะไรจำๆหน่อยดิ ไม่มีเลยเหรอ แต่สวยนะ ไดคัทที่ได้สวยครับ The Twins จี ศูนย์ Insert Harris แล้วก็ Aura Sigma Refractor สามซองท้ายฮะ ลายเซ็นยังไม่โผล่อย่าบอกนะ แจ็คพอตได้กล่องที่ไม่มีเซ็น อย่าบอกนะ บลูใส่นี่นี่ลายเซ็นแน่เลยลายเซ็นบลูวะ โลล่า Insert Palatine The Secret Sith Fleet เดานะว่านี้คือลายเซ็นปะ ไม่ใช่ เขาเป็นรันทับหนึ่งเก้าเก้า โพเดมรอน The Resistance ว้า ทำไมรันสูงจัง ไม่หนุกเลย แล้วลายเซ็นค่าอยู่ไหนอ่ะสี่รันแล้วอ่ะ ลายเซ็นวันวันไปเลยปะ ให้มันรู้แล้วรู้รอบเลยทุกคน ไม่เห็นมีเลย ไม่ใช่ลายเซ็นด้วยนี่อ้าว ซองสุดท้ายอย่าบอกนะ ว่าได้กล่องบัคที่ไม่มีลายเซ็น The Armorer Emperor Yoda นี่ไงโฮ Pomet Warwick โอ้โหได้ลายเซ็นพวกตัว Ewok ทับหนึ่งห้าศูนย์ Harrison Davis as Pomet Warwick โอ้โห เศร้า เศร้าจริงจัง จะสวยเหมือนเดิม Star Wars ยังไงก็สวยการ์ดอะแต่ว่า <sighs> ไม่รู้สิเผื่อมีอะไรฟุกๆอีก เดี๋ยวดูแต่ว่าซุปปกติเอา base set เข้าซองแล้วได้ให้ครบเซต ซี ทรี พี โอ Rebel Alliance แล้วก็ได้ Insert อีกใบ Ahsoka Gear Galactic Gear Ahsoka มา เดี๋ยวจะ recap ให้ทุกท่าน มา Star Wars Chrome ครับ base หนึ่งปึกที่เหลือจะจัดเล่มแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ชอบจับเข้าเล่มครับ ทุกปีครับ Refractor แล้วก็ Insert ต่างๆ สวยเพียบเลยนี่ นี่ครับเหลือซุปได้อะไรนะอ่ะจากสูงไปต่ำแล้วกัน ได้ครับ เก้าสิบเก้าไอ้หนึ่งเก้าเก้าก่อน หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งใบ นี่ เดี๋ยวให้น้องใส่ insert ให้ ทับ เก้าสิบเก้า มี สอง ใบ ไอ จี สิบเอ็ด กับที่เป็นภาษา Star Wars ก็คือ Carson Teva เนี่ยแหละหนึ่งใบ แล้วก็อย่างละใบนะ แล้วก็ได้ die cut I love you ทับ ห้าสิบ Evacuation on Hoth นี่หนึ่งใบ แล้วก็ลายเซ็น Tom and Warwick อ่ะสำหรับแกที่ชอบรู้ราคาครับ เช็คมาให้ฮะ อันนี้ได้ประมาณ สองร้อย บาท ท่านฟันถูกแล้วครับลายเซ็นได้มา สองร้อย บาท อันนี้เช็คมาทับโกทับห้าสิบไม่มีขายเลย แต่ว่าจากดูทับ ยี่สิบห้า ทับไป อันนี้ได้ประมาณ สองพัน บาท สองใบก็ได้ประมาณ สองพันสองร้อย ที่เหลือก็ เป็นเศษๆไป แต่ว่าตามสไตล์ฮะเนี่ยขนาดเป็นแค่ insert die cut อะแพงกว่านี้ สิบ เท่าอะโดยประมาณอันนี้ สองร้อย อันนี้ สองพัน แต่นั่นแหละ Star Wars เหมือนที่บอกเหมือนเดิมฮะ เต็ม สิบ อันนี้คือ Star Wars กล่อง Chrome ที่เคยเห็นมาดีที่สุดคุณต้องให้ สิบ เลย พี่พี่คอนคอนเซปต์เกลือต่อไป ศูนย์ หรือ หนึ่ง ก็ฝั่งนี้ที่เหลือก็อยู่ตรงกลางให้อยากให้คะแนนกันให้เยอะ รวมไปถึงอยากให้คอมเมนต์มาอีกครับ หลังจากที่เรามีคนต่างๆมาแล้ว อยากให้ใครมาอีก อยากให้เปิดกล่องอะไร อยากให้ใครมาเปิดกล่องอะไร อยากทำคอนเทนต์ประเภทไหน รุ่นที่กำลังจะออกณวันที่ถ่ายเงี้ยมันก็มีประมาณ เจ็ดแปด รุ่นเลยที่เดือนเก้าออก อยากให้วิเคราะห์ไหมเผื่อจะลงทุนเผื่อจะสะสม คอมเมนต์กันมาข้างล่างเยอะๆครับผมจะได้ทำคอนเทนต์ให้ถูกใจได้นะ ที่สำคัญสุดก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ